แนวปฏิบัติการเตรียมการก่อนเปิดภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนอนุบาลเดิมบางนางบวชวัดท่าช้าง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต สาม ประเมินตนเองในระบบไทย Stop โควิด ครูและบุคลากรได้รับการฉีดวัคซีน เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นักเรียนที่อายุครบ สิบสอง ปีได้รับวัคซีน แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ผู้ปกครองและคนในครอบครัวนักเรียนได้รับวัคซีน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ คนในชุมชนได้รับวัคซีน เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นำผลการประเมินตนเองเสนอคณะกรรมการสถานศึกษาให้ความเห็นชอบ และเสนอต่อกรรมการโรคติดต่อจังหวัดอนุมัติ ปฏิบัติตาม หก มาตรการหลัก หก มาตรการเสริม เจ็ด มาตรการเข้มอย่างเคร่งครัด รายงานผลการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน ต่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต สาม แนวปฏิบัติระหว่างเปิดภาคเรียน กรณีเปิดภาคเรียนได้ตามปกติ หก มาตรการหลัก หนึ่ง เว้นระยะห่าง สอง สวมหน้ากาก สาม ล้างมือ สี่ คัดกรองวัดไข้ ห้า ลดการแออัด หก ทำความสะอาด หก มาตรการเสริม หนึ่ง ดูแลตนเอง สอง ใช้ช้อนกลางส่วนตัว สาม กินอาหารปรุงสุกใหม่ สี่ ใช้ไทยชนะแอป ห้า สำรวจตรวจสอบ หก กักกันตนเอง เจ็ด มาตรการเข้มสำหรับสถานศึกษา หนึ่ง สถานศึกษาประเมินความพร้อมการเปิดเรียนผ่านไทย Stop โควิด Plus และรายงานการติดตามประเมินผลผ่าน เอ็ม โอ อี โควิด สอง ทำกิจกรรมร่วมกันในรูปแบบ Small Bubble จัดนักเรียนเว้นระยะห่างในห้องเรียน หลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมข้ามกลุ่มกัน สาม จัดระบบการให้บริการอาหารตามหลักสุขาภิบาลอาหารและหลักโภชนาการ สี่ จัดการด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมให้ได้ตามเกณฑ์มาตรฐาน ได้แก่ การระบายอากาศภายในอาคาร การทำความสะอาด คุณภาพน้ำอุปโภคบริโภค และการจัดการขยะ ห้า จัดให้มี School Isolation แผนเผชิญเหตุและมีการซักซ้อมอย่างเคร่งครัด หก ควบคุมดูแลการเดินทางเข้าออกจากสถานศึกษา ทั้งกรณีรถรับส่งนักเรียน รถส่วนบุคคล และพาหนะโดยสารสาธารณะ เจ็ด จัดให้มี School Pass สำหรับนักเรียน ครู และบุคลากรในสถานศึกษา แนวปฏิบัติระหว่างเปิดภาคเรียน กรณีไม่สามารถเปิดภาคเรียนได้ตามปกติ On Air ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ออนไลน์ ผ่านทางอินเทอร์เน็ตและแอปพลิเคชัน On Hand แบบฝึกหัด ใบงาน การบ้าน และอื่นๆ On Demand เว็บไซต์ ดี แอล ที วี YouTube ดี แอล ที วี Channel หนึ่งถึงสิบห้า แอปพลิเคชัน ดี แอล ที วี แนวทางการจัดการเรียนการสอน รูปแบบการจัดการเรียนการสอน แบบชั้นเรียน ออนไซต์ แบบผสมผสาน ไฮบริด การสลับกลุ่มนักเรียน แบบแบ่งนักเรียนในห้องเรียนออกเป็นสองกลุ่ม ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นักเรียนมาเรียนตามตารางเรียน โดยสัปดาห์แรก นักเรียนกลุ่มที่ หนึ่ง จะเรียนในวันจันทร์ พุธ และศุกร์ นักเรียนกลุ่มที่สอง จะมาเรียนในวันอังคารและพฤหัสบดี สัปดาห์ถัดไป นักเรียนกลุ่มที่หนึ่ง จะเรียนในวันอังคารและพฤหัสบดี ส่วนนักเรียนกลุ่มที่สอง จะเรียนในวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ให้สลับกลุ่มเรียนจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย รูปแบบการเรียนการสอนทางไกล การเรียนผ่านโทรทัศน์ On Air การเรียนการสอนแบบออนไลน์ การเรียนการสอนผ่านหนังสือหรือใบงาน On Hand การเรียนการสอนแบบวิดีโอย้อนหลัง On Demand แผนเผชิญเหตุ โรงเรียนอนุบาลเดิมบางนางบวชวัดท่าช้าง ระดับการแพร่ระบาด ชุมชนไม่มีผู้ติดเชื้อ สถานศึกษาไม่พบผู้ติดเชื้อยืนยัน มาตรการป้องกัน ครูและนักเรียน ปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข ประเมิน ที เอส ที เป็นประจำ สถานศึกษาเปิดเรียนออนไซต์ ปฏิบัติตาม ที เอส ที ไทยเซฟไทย เฝ้าระวังคัดกรองเด็กพิเศษ ระดับการแพร่ระบาด ในชุมชนมีผู้ติดเชื้อประปราย ในสถานศึกษาไม่พบผู้ติดเชื้อยืนยัน ครูและนักเรียนใช้มาตรการป้องกันดังนี้ ปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข ประเมินไทยเซฟไทยเป็นประจำ สถานศึกษาเปิดเรียนออนไซต์ ปฏิบัติเข้มตามมาตรการ ที เอส ที Plus เฝ้าระวังคัดกรองเด็กพิเศษ ระดับการแพร่ระบาด ในชุมชนมีผู้ติดเชื้อประปราย ในสถานศึกษาพบผู้ติดเชื้อยืนยันในห้องเรียนหนึ่งรายขึ้นไป ใช้มาตรการป้องกันดังนี้ ครูและนักเรียนปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข ประเมินไทยเซฟไทยเป็นประจำ ระบายอากาศทุกสองชั่วโมงกรณีใช้เครื่องปรับอากาศ กรณีผู้สัมผัสใกล้ชิดเสี่ยงสูง งดเรียนออนไซต์และกักตัวที่บ้าน สิบสี่ วัน กรณีผู้สัมผัสที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อต่ำ ให้สังเกตอาการตนเอง และปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข สถานศึกษาให้ปิดห้องเรียนที่พบผู้ติดเชื้อ สาม วันเพื่อทำความสะอาด เปิดห้องเรียนอื่นๆออนไซต์ได้ตามปกติ สุ่มตรวจเฝ้าระวังทุกสองสัปดาห์ ปฏิบัติเข้มตามมาตรการ ที เอส ที พลัส ระดับการแพร่ระบาด ในชุมชนมีผู้ติดเชื้อประปราย ในสถานศึกษาพบผู้ติดเชื้อมากกว่าหนึ่งห้องเรียน ใช้มาตรการป้องกันดังนี้ ครูและนักเรียนปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข ประเมินไทยเซฟไทยเป็นประจำ ระบายอากาศทุกสองชั่วโมงกรณีใช้เครื่องปรับอากาศ สถานศึกษาปิดห้องเรียนที่พบผู้ติดเชื้อ สาม วันเพื่อทำความสะอาด หรือมากกว่าตามอำนาจการพิจารณาของกระทรวงศึกษาธิการ ปฏิบัติเข้มตามมาตรการ ที เอส ที พลัส ระดับการแพร่ระบาด ในชุมชนและสถานศึกษามีผู้ติดเชื้อเป็นกลุ่มก้อน มาตรการป้องกัน ครูและนักเรียนปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข ประเมินไทยเซฟไทยเป็นประจำ ระบายอากาศทุกสองชั่วโมงกรณีใช้เครื่องปรับอากาศ กรณีผู้สัมผัสใกล้ชิดเสี่ยงสูง งดเรียนออนไซต์และกักตัวที่บ้าน สิบสี่ วัน กรณีผู้สัมผัสที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อต่ำ ให้สังเกตอาการตนเอง สถานศึกษา พิจารณาการเปิดเรียนออนไซต์โดยเข้มตามมาตรการทุกมิติ สำหรับพื้นที่ระบาดแบบกลุ่มก้อน พิจารณาปิดโดยคณะกรรมการควบคุมการแพร่ระบาดระดับเขตพื้นที่ หากมีหลักฐานและความจำเป็น สุ่มตรวจเฝ้าระวังทุกสองสัปดาห์ ระดับการแพร่ระบาด มีการแพร่ระบาดในชุมชนและในสถานศึกษา มาตรการป้องกัน ครูและนักเรียน ปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข เฝ้าระวังอาการเสี่ยงทุกวัน ประเมินไทยเซฟไทยทุกวัน สถานศึกษา พิจารณาการเปิดเรียนออนไซต์โดยเข้ม ตามมาตรการทุกมิติ สำหรับพื้นที่ระบาดแบบกลุ่มก้อน พิจารณาปิด โดยคณะกรรมการควบคุมการแพร่ระบาดระดับเขตพื้นที่ หากมีหลักฐานและความจำเป็น สุ่มตรวจเฝ้าระวังทุกสองสัปดาห์ บทบาทของผู้ที่เกี่ยวข้อง บทบาทของนักเรียน เตรียมอุปกรณ์การเรียน เครื่องใช้ส่วนตัวอื่นๆที่จำเป็น ปฏิบัติตาม หก มาตรการหลัก หก มาตรการเสริม เจ็ด มาตรการเข้มอย่างเคร่งครัด ติดตามข้อมูลข่าวสาร สถานการณ์การแพร่ระบาด ป้องกันตนเองและลดความเสี่ยง ประเมินตนเองผ่านไทยเซฟไทยอย่างสม่ำเสมอ ขอคำปรึกษาจากครูผู้สอนเมื่อพบปัญหา บทบาทของครูและบุคลากรทางการศึกษา ประชุมชี้แจงผู้ปกครองผ่านทางออนไลน์ ประเมินตนเองผ่านไทยเซฟไทยอย่างสม่ำเสมอ ติดตามข้อมูลข่าวสารสถานการณ์การแพร่ระบาด ป้องกันตนเองและลดความเสี่ยง จัดหาสื่อประชาสัมพันธ์ในการป้องกันและลดความเสี่ยงให้แก่นักเรียน ปฏิบัติตาม หก มาตรการหลัก หก มาตรการเสริม เจ็ด มาตรการเข้มอย่างเคร่งครัด ติดตามการมาเรียนของนักเรียนและรายงานต่อผู้บริหาร สร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความเครียด สังเกตอารมณ์ของตนเอง กำกับติดตามการได้รับวัคซีนของนักเรียนและผู้ปกครองนักเรียน บทบาทของผู้ปกครองนักเรียน ติดตามข้อมูลข่าวสารสถานการณ์การแพร่ระบาด ประเมินความเสี่ยงของตนเอง นักเรียนและคนในครอบครัว ผ่านไทยเซฟไทย จัดหาของใช้ส่วนตัวให้นักเรียนอย่างเพียงพอในแต่ละวัน จัดหาสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์และกำกับดูแลนักเรียนให้ล้างมือบ่อยๆ ดูแลสุขภาพนักเรียน จัดเตรียมอาหารปรุงสุกใหม่ หลีกเลี่ยงการพานักเรียนไปในสถานที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อ หากนักเรียนเดินทางโดยรถโดยสาร ขอความร่วมมือคนขับรถปฏิบัติตามมาตรการ ให้ความร่วมมือกับครู กรณีการจัดการเรียนการสอนทางไกล หรือออนไลน์ แนวทางและมาตรการที่กล่าวมาข้างต้น ทางโรงเรียนอนุบาลเดิมบางนางบวชวัดท่าช้าง จะถือปฏิบัติอย่างเข้มงวด เพื่อประโยชน์ของนักเรียนและเพื่อความปลอดภัยของทุกคนค่ะ